ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำให้ดูนะครับว่าผมใช้preset อะไร แต่ บอกก่อนว่าตอนแรกผมใช้อันนี้ รอโหลดแป๊บนึง คือเราไม่ต้องเปิดแบบหลายอัน ทุกอย่างรวมไว้หมดแล้ว เหมือนกับ Amplitude อะครับผม เรา จัด Stomp EQ แล้วก็ Modulation ได้หมดเลย ประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยผมซื้อแพ็คของ JM 800 มา อันเนี้ยเขาแถมทดลองใช้นะ แต่ว่า ผมก็กะว่าไออันเนี้ย preset เนี้ยหมด ก็ค่อยใช้ที่โหลดมา ไปไปมาผมยังไม่ได้จ่ายตังค์ ตัวแอป Tone Hub นะครับผม แล้วมันหมดพรุ่งนี้แล้ว ก็ ต้องหา plugin มาแทน ก็จะได้อันนี้ เดี๋ยวนะครับผม Analog Noise Gate ผมวางก่อนเลยอย่างแรก อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันวางก่อนวางหลังมันต่างกันยังไง ผมก็ใส่ไว้ก่อนเลย อันนี้คือปิด เวลาเรากดอัดเสียงมันเข้านะครับ นี่ก็จะเป็น <coughs> เหมือน distortion นะครับ preamp ด้วย ก็ไม่ได้ใส่หัวแอมถ้าจะสังเกต EQ ก็ปรับตามนี้เลยผมคัดเบสออกนะครับ เพื่อที่จะได้แบบ เดี๋ยวผมกลัวเบสมันชนกัน ผมก็เลย คัดออก เดี๋ยวลองฟังเสียง แล้วปรับเชฟได้ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ก็มาที่ IR cap นะครับเป็น cap อ้าว ดื้อจังวะ โอเค อันนี้มันก็เจ๋งดี ฟรีนะครับ ไอ Pro FET เมื่อกี้ <coughs> ก็ฟรี ก็จะแบบ ดูเด็ มีหลายโมเดลเลย ไม่แบบหลายอย่าง เดี๋ยวจะลองให้ดูแต่ละเสียงมันประมาณไหน ที่ผมเลือกใช้ก็เป็นอันนี้นะ อันนี้ก็เสียงหนึ่ง ผมจะหลอนเสียงมัน ดีเลย ลองอันนี้ไหม ใช้ได้ไหม กลับไปเป็นอันเดิมไม่อันนี้ แล้วมันเลือกแพนเสียงได้นะครับผมอย่างเช่น คุณอยากจะใช้ cab อีกดอกหนึ่งอยู่ฝั่งขวาซ้ายมันสามารถปรับได้ตรง balance แล้วก็ room ก็น่าจะจำลองพวกแบบ reverb ธรรมชาติป่ะอันนี้ไม่รู้แต่ผมใส่มาแล้วไง ผมก็เลยไม่ได้นี่ ตัวสุดท้ายอันนี้ผมเอาไว้กันแห้ง แล้วก็เปิดนิดเดียว ก็จะเป็นประมาณนี้ เปิดแค่นี้ ความปรับขนาดได้ แล้วก็ modulation delay ผมเปิดนิดเดียวใส่สักประมาณนี้ High cut low cut แป๊บนึง เอาเสียงตอนปิดก่อนเห็นไหมมันจะมี อันนี้มันคือจะแบบ ตัดคือหยุดไปเลยใช่ไหมอันนี้มันจะแบบ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ที่ใช้เดี๋ยวลองอัดดูเล่นๆสักนิดนึงไหม แป๊บนึงนะ เราก็จะฟัง เพราะว่า อ๋อ หยุดอัดก่อนเข้ามา ประมาณนี้นะครับผม โอเค หมดแล้ว วีดีโอนี้ครบแล้ว ก็ขอบคุณมากครับ ก็ทุก เดี๋ยวนะ ทุก preset โหลดฟรีนะครับผม ถ้าใครใช้แบบ เล่นผ่านคอม ก็ ลองไปหาโหลดดูได้นะครับผม ถ้าผมหาลิงก์เจออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ โอเค bye bye ดีกว่า ขอบคุณมากครับ